น้ำที่ลาดลงบนพื้นดิน ก็มีความเปลี่ยนแปลงไหลไป นะมีนานเดี๋ยวก็ซึมซาบลงไปในพื้นดินหมด ชีวิตเราก็เหมือนกันทั้งร่างกายเกิดมา มีอายุไม่ได้ มีอายุได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่ว่าพระพุทธองค์ ทรงตรัสเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของมนุษย์เนี่ย อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว นะ เหมือนกับน้ำที่ลาดลงไปในพื้นดิน นะ เป็นอยู่เพียง ชั่วครู่ขณะ แล้วก็หายไป อารมณ์ของเราเกิดขึ้นแล้วก็หายไปเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ถ้าเราอยากให้มันตั้งอยู่ มันก็ไม่อยู่ในอำนาจ นะไม่เป็นไปตามความต้องการไม่เป็นไปตามความปรารถนาของเรา มันก็ ซึมซาบลงไปในพื้นดินหายไปเหมือนน้ำชั้นใดก็ชั้นนั้น